ไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่ UAE กันนะคะ เข้ามาก็จะเจอชานมไข่มุก ซึ่งมีหลากหลายรสชาติมาก ตรงนี้เป็นของโปรดของโบนะคะ เป็นซาลาเปาไส้ไก่ อันนี้เป็นตู้ร้อนไว้วางอาหารร้อนทั้งหมดเลยนะคะ ด้านล่างนี่ก็จะมีบะหมี่ผัด ขนมนี้หน้าตาคล้ายไข่เต่าบ้านเรานะคะ แต่ว่าด้านในมีถั่วแดง นี่เป็นขนมปังโฮมเมดของเขานะคะ รสชาติจะออกหวานนิดนึงคล้ายๆบ้านเรา นี่เป็นพริกเผาไก่หยองของโปรด เฉาก๊วยก็มานะคะ น้ำชานี้นะคะ ดูโลโก้สิคะ คุ้นๆจังเลยอะเหมือนร้านกาแฟอะไรสักร้านหนึ่ง ซูชิที่นี่ก็มีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยลองซื้อไปทานนะคะ ราคาก็คูณ 10 เอาเลย นี่มาเจอทุเรียน แกะมาเลยเป็นพลูแบบนี้เลยนะคะ และมะพร้าวที่มาเป็นลูกแบบนี้ก็มาจากเมืองไทย